คันนี้เอเวอเรสต์นะเป็น wide body แต่เราก็ติดตั้งเรียบร้อยจอ Tesla 12 นิ้ว แล้วก็อัปเกรดเป็นกล้องรอบคัน 360 อยู่ในตัวนะครับ โอเค you help to โอเค start เดี๋ยวเรามาลองดูกันข้างใน โอเค อันนี้จอเดิมๆนะ อันนี้คือติดตั้งเรียบร้อยผมเป็น wide screen ให้ โอเค just start ครับ พอดีคันนี้ติดกล้องรอบคัน 360 องศานะครับ พอเราสตาร์ทเสร็จเขาก็จะหมุนโชว์ตัวรอบหนึ่งอย่างนี้ ถ้าใครไม่ติดกล้องรอบคันตรงนี้ก็จะไม่ขึ้นนะ โอเค อันนี้เป็นตัวติดตั้งเพิ่ม ครับเขาก็จะโชว์รอบคันนิดนึงอย่างนี้ แล้วก็จะตัดมากล้องหน้าประมาณ10 วิ 15 วิ เดี๋ยวให้กล้องหายไปก่อน โอเค อันนี้ก็คือหน้า home screen ดูก่อน โอเค อันนี้ก็คือเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วเอาซูมใกล้ๆดีกว่า นะ อันนี้ ต่อ Wi-Fi แล้วเรียบร้อย อันนี้ก็คือที่หน้า home screen เราก็จะมีแผนที่ให้ดูเลยว่าตำแหน่งรถเราอยู่ตรงไหน ครับ อันนี้ก็คือสถานะต่อบลูทูธ อันนี้อุณหภูมิ ข้างล่างก็จะเป็นปรับแอร์นะครับ อันนี้จุดพิเศษ ปรับแอร์ได้ นี่นะ ใช่ อุณหภูมิก็ได้ครับแยกกันอิสระ auto ได้ โอเค front rear dual rear
Well,
อ๋อ dual is mean we together same
yes.
โอเค แล้วก็อันนี้ control rear ตัวนี้นะครับ ปรับได้ อันนี้คือ เอกลักษณ์ของจอ Sync 2 Sync 3ของเรานะ ถ้าใครจะเปลี่ยนเป็นจอ Android อันนี้สำคัญที่สุดต้องปรับแอร์ตรงนี้ได้
This you press auto,
อ๋อ auto
automatic and parking.
โอเค that is the
Yes.
โอเค back to home screen โอเค อันนี้คือปรับแอร์ แล้วส่วนที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกที่ยังไม่เคยเห็นกับจาก Android ตัวไหนคือตรงนี้ครับ สถานะ ของรถเขาจะมาโชว์หมดเลยนะ อันนี้คือไมล์ แต่คือเราเซตได้นะว่าจะเป็นกิโลหรือจะเป็นไมล์ ตรงนี้คือจะเป็นรอบ โอเค can you the pedal No, not brake the โอเค pedal.
The
Yes,
brake.
not brake, ped.
Oh, this one.
Yes. เห็นไหมครับ รอบ โอเค นี่คือโชว์รอบด้วยนะ โอเค ดูไอคอนรถ อันนี้ก็คือ TPMS ครับ CAN bus เราจะโชว์บนนี้ด้วย Can you show the TPMS on?
This one.
Yes. อันนี้คือ TPMS ของที่รถนะครับ เห็นไหมก็อันเดียวกันกับที่จะโชว์อันนี้เพราะ CAN bus เขาเอามาโชว์ โชว์ที่ตัวคนเบรก เห็นไหมครับ มีไฟเบรกขึ้น Turn right signal อ๋อ turn signal
Ah, the signal, okay.
อ๋อโอเคอ๋อเบรก อันนี้ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเห็นไหมเบรก reverse อ๋อ if we reverse อ๋อ จริงๆ มันจะเป็นโชว์เกียร์ถอยนะครับ แต่มันเลยโชว์รูปอันนี้ขึ้นมา โอเค ไม่เป็นไร เอา โอเค turn to back screen 15 วิไม่เป็นไร เราจะกลับไวๆมาสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีก บอกสถานะแบตเตอรี่ อันนี้temp บอกจำนวนน้ำมันในถังครับ อันนี้องศา steering wheel โอเค Can you move เห็นไหมครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นองศาแกนหมุนพวงมาลัย โอ้โห ไม่มีตั้งแต่ติดตั้งมาไม่เคยมีจอ Android ที่ไหนทำได้ขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็คือหน้า home screen นะ เราก็ปรับแต่ง เราเชื่อมต่อกับอะไร เดี๋ยวผมดูกว้างๆให้ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือ volume สามารถ
Is aircon.
อ๋อ อันนี้แอร์อ๋อ อันนี้คือปรับตรงนี้ได้ครับ หมุนหมุนตรงนี้ อุณหภูมิตรงนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็ได้นะ ทีนี้เราจะกลับมา คือถ้าใครจะดู Google Map อะไรก็แตะตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้ตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้า Google เนี่ยมันจะเต็มจอ 12 นิ้วเลยนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ เราจะสามารถตรงอย่างนี้ได้ แอปทั้งหมดเราเอาเป็น ดูตัวนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็คือจะมีแอปทั้งหมด เอาฟังก์ชันเดิมของรถก่อน Atmosphere อันนี้ก็คือสามารถปรับไฟตรงนี้ได้นะครับ Can you turn parking light?
So easy to see.
ใช่ โอเค อันนี้เราก็จะสามารถปรับแสงตรงนี้ได้
Yeah, it's changing.
เห็นไหมโอเค You can change for me. โอเค red ปรับได้นะกลางวันมาเลยจะเห็นไม่ค่อยชัด แค่จะบอกให้รู้ว่า ตัวนี้ปรับได้ กลับออกมา อันนี้เราเหยียบเบรกมันจะบอกสถานะหมดเลยนะ อันนี้ถ้าคือเราขับเป็นความเร็วตรงนี้ก็จะขึ้น โอเค Can you move for speed for show?
You come here, no problem.
เราจะขับจริงบนถนนแล้วนะครับ เห็นไหม อันนี้ speed แล้วเราจะ turn left ดู เห็นไหม มันเลี้ยวให้ด้วยครับ โอ้โห สุดยอดมาก นี่บอกสถานะหมดเลย เอาแอร์ โอเค turn left ประมาณนี้ คันนี้ใส่กล้อง360นะ สมมุติว่าเราอยากจะขับอยู่เราอยากจะดู กล้องอยากดูมุม รถขับอยู่ มุมกว้างๆอย่างนี้ก็ได้ครับ โอเค ถอยฮะถอยเราก็จะมีภาพกล้องถอยขึ้นอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น top view โอเค perfect yes โอเคเห็นไหมตัวเรดาร์ก็ยังขึ้นเหมือนเดิมPut to P เราก็จะตัดมาเป็นกล้องหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ10อันนี้เราตั้งค่าไว้15วิหรือใครอยากให้ออกเร็วกว่านั้นก็กดไฟกระพริบอย่างนี้ไฟฉุกเฉินเขาก็จะเด้งออกมา มาแอป Entertainment ทั้งหมดหลักๆก็จะ YouTube ครับ โอเคสัก เล่นได้ ส่วนมากคนอยากรู้ว่าเขาจะเล่นเต็มจอขนาดไหนผมก็อยากรู้เหมือนกัน ถ้าเล่น YouTube นะครับเต็มจอเขาจะเล่นแบบนี้ รู้ออกไหมมันก็จะเป็นสเกลของ กว้างคูณยาวสำหรับ resolution ของ Android นะครับมันของ YouTube นะมันจะไม่ได้เต็มสเกลแบบบนล่างก็จะมีขอบอย่างนี้อยู่ ข้อดีอีกอันนึงมา Start ก็คือ Home ตรงนี้ก่อน Home Screen ก็จะสามารถโชว์แผนที่ตรงนี้ได้นะ อันอื่นก็จะโชว์ไปอย่างนี้ถ้าเราอยากดูเต็มจอเราก็แตะเขาก็จะขึ้นมาเต็มจอแบบนี้ ถ้าอยากเล่นควบกันกับ เอาลงมาได้ สปีดแบบนี้ได้ แบบนี้นะ อันนี้เราก็เลือกแอปที่เราอยากจะเล่นข้างล่างก็ได้ครับว่ามันมีแอปตัวไหน จุ๊บ บางคนSpotify เต็มจอครับ ถ้าเป็นแอปไหนที่ไม่มี fix กว้างคูณยาวเขาก็จะเล่นเต็มจออย่างนี้ได้เลย อย่างนี้นะ สมมติตรงนี้ชึบ อ๋อโอเค แบ่งอย่างนี้ถ้าเราจะแบ่ง Google Map ข้างบนYouTube ข้างล่างทำแบบนี้นะ ชึบ ถ้าผมเอามาขึ้นครับขึ้นข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ นะ แต่พอเล่นเล่นจริงเขาก็จะสกรีนได้ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนอันอื่นเขาก็จะเป็น มันก็จะเป็นไอคอนอย่างอื่นไป แบบนี้ เล่นแบบนี้ได้ Split Screen โอเค Home ออกมาแบบนี้อันนี้ก็จะกลับมาหน้า Home ครับ Media Phone เราก็สามารถคุยโทรศัพท์ออกเสียงลำโพงได้ปกติ ใครใช้ ก็สามารถ Mirror Link พวกเอาหน้าจอขึ้นได้ T-Link อันนี้ก็สามารถ Connect เป็นApple CarPlay หรือจะเป็น Android Auto ก็คือเอามือถือขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับนะ DSP อันนี้ก็ปรับแต่งเครื่องเสียง โอเค เยอะมากลูกเล่น นะ เอาเป็นว่าภาพรวมน่ะคือ perfect มากครับ ดูด้านข้างนะครับ ก็ไม่ได้โผล่ออกมาเยอะนะ เขาจะทำชิ้นใหม่ออกมาให้เราสองชิ้นสองข้าง พร้อมจอ 12น่าจะ 12.1 หรือ 12.5 นิ้วนี่แหละครับ ใหญ่มากเหมือนกับ ตัว Next Gen ตัวใหม่เลย แต่ลูกเล่นเยอะกว่าครับเนี่ยที่ผมชอบมาก ตัวแสดงผลข้างล่างเนี่ยเขาจะดึง ข้อมูลของรถมาแสดงให้เยอะมาก จริงๆมันแสดงได้เยอะกว่านี้นะ เราต้องเข้าไปตั้งค่าว่าเราอยากดูค่าอะไร แต่หลักๆ ถ้าใครเป็นรถที่มีเซ็นเซอร์อยู่แล้วเขาจะโชว์อย่างนี้นะครับ TPMS นะ อันนี้โชว์ TPMS โอเค turn ไฟเลี้ยวไฟอะไรก็จะโชว์ อันนี้สถานะ auto ได้ครับ อ๋อ โอ้เอาโอเค อ่ะ turn อันนี้เราเปิดไฟหน้านะ turn off โอเคเห็นไหมถ้าเราปิดไฟ again turn on โอ้โห มีแบบนี้ด้วยเอ turn signal again เห็นไหมให้ดูใกล้ๆครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายรถก็เลี้ยวให้นะ โอเค อันนี้เลี้ยว เลี้ยวขวา You press brake ไหม maybe release the brake เห็นไหมอันนี้ไม่เบรก ครับเบรก ไฟเบรกดวงที่3ก็ขึ้นด้วย ความร้อนความร้อนความร้อน90แบตเตอรี่ 13.8 again again angle เนี่ยพอเราหมุนหมุนพวงมาลัยตัวนี้ก็จะหมุนตามอย่างโหด อันนี้ปรับได้หมดนะครับ ปรับแอร์อุณหภูมิตึ๊ดตึ๊ด ข้างล่างก็มีเผื่อใครแบบ ชอบกดเองข้างล่างก็ได้ที่พวงมาลัยก็ได้ ประมาณนี้นะ ชอบก็คือตัวที่ หน้า อันนี้ home screen อ่ะก็เต็มก็จบแล้ว อันนี้คือเราแตะ เราเดินทางเลยนะ ถ้าเราขับรถเขาก็จะวิ่งตามในนี้ได้ นะ แอป setting ให้ดูสเปค แรม4 64 ครับ แรม4 ROM 64 TS 10อันนี้คือรุ่นล่าสุดนะ ตั้งค่าได้ตามที่เราต้องการ จริงๆใช้งานง่ายนะ พวกอย่างเช่นตัวนี้ เราสามารถ search เราจะไปไหนเราก็คุยเอาก็ได้ เชียงใหม่ โอเค โอเค เพราะว่ารถคันนี้เป็นของ คนต่างชาตินะครับ เขาก็เลยตั้งค่าให้เป็น ภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเราตั้งค่าเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ย เราจะไปไหนเราก็คลิกแล้วก็พูดได้ Bangkok ประมาณนี้ เขาก็จะหาให้ แล้วก็ เพิ่มก็ได้ เต็มจอดีอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ ชุบ FM สแกน เต็มจอดีมาก ใหญ่มาก ไม่เป็นไร ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ หลักๆเราก็จะฟังเป็นแอปซะมากกว่าอยู่แล้วเนาะ ถ้าจะใช้ สมมุติ อันนี้พี่แกใช้เป็นConnect โอเค นี่ to unlock first ไหม
No, it's automatic.
โอเค automatic อันนี้ก็คือใช้ต่อจากมือถือนะครับ แอป here oh yes that is
It's like original Ford. It's same, same, same.
original Sync 3 <laughs> Yeah. ประมาณนี้ ก็คือไม่มีอะไรหายไปเลยเราจะมา test โหมด auto parking กันนะครับ เมื่อกี้เราลองคุยกับโรงงานแล้วเราหาวิธีได้แล้ว โอเค เราจะ test กันนะครับ เราจะใช้ original ก็คือปุ่มนี้นะ auto park โอเค go โอเค Follow the instruction on the ตอนนี้รถเราก็จะสแกนหาพื้นที่ด้านซ้ายนะครับ บนจอ อ๋อ เจอ โอเค move a little โอเค เห็นไหมครับ ถ้าขึ้นพื้นที่พอ เราก็เข้า KR ตามเขา โอเค โอเค release your hand <laughs> ดูครับ ดูดูเขาก็จะหมุนของเขาเอง เข้ามาแล้ว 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 เซ็นเซอร์เรดาร์ก็ทำงาน ว้าว โอเค just forward yes ว้าว <laughs> โอเค <laughs> complete yes <laughs> โอเค perfect โอเค ประมาณนี้ ขอบคุณมาก เดี๋ยวข้อมูลสอบถามกันเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ